สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็น ตรงริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ของเทศบาลจังหวัดหนองคาย ที่เราเห็นอยู่ ด้านหน้านั่นก็คือ สะพาน มิตรภาพไทยลาวนะครับ ของจังหวัดหนองคาย แล้วก็เวียงจันทร์ นะ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มีโอกาส ตอนเย็นๆนะฮะก็ได้มา นั่งรถเครื่องเล่นชมบรรยากาศของจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งตรงโน้นก็คือสะพาน ข้ามแม่น้ำโขงนะครับ นี่คือแม่น้ำโขงนะครับ วันนี้ อ่าก็วันที่ยี่สิบเก้า อ่าไม่ใช่สิวันนี้วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบเก้าครับ ลืมไป ซึ่งมีโอกาสได้เข้ามานั่งเล่นตอนเย็นๆนะครับ อากาศตอนเย็นของจังหวัดหนองคายนี่ก็ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็นานๆทีได้กลับบ้านนะ ก็อยากถ่ายเอาบรรยากาศ มาลงคลิปให้ดูกันว่า จังหวัดหนองคายนี่ก็ อากาศดีนะครับช่วงนี้ก็ช่วงหน้าหนาวของเดือนธันวา นี่คือน้ำโขงนะฮะ ริมฝั่งแม่น้ำโขง ซึ่งด้านล่างนี่ก็มี ชาวบ้านนะครับ ปลูกผัก นี่ครับ ก็ปลูกผักริมแม่น้ำโขงนะฮะบรรยากาศก็ ดีมากนะฮะ นี่ครับ ซึ่งท่านใดที่ได้มา แม่น้ำโขงนะครับ ของจังหวัดหนองคายนี้ก็ อยากให้มาชมตรง ตรงจุดจุดนี้นะครับ ซึ่งจุดนี้ก็คือ อ่าใต้สะพาน มิตรภาพไทยลาว ซึ่งน้อยคนนะครับที่จะเข้ามาดู ในจุดตรงนี้ ผมจะ ถ่ายให้ดูตอน อ่าข้างล่างนะครับ ซึ่งข้างล่างนี่ก็ นี่ครับเป็นสวนผักของชาวบ้านนะ บรรยากาศตอนเย็นนี่ สวยงามครับ ซึ่งฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งของประเทศลาวนะครับ ช่วงอากาศเย็นๆ ช่วงห้าโมงเย็นนะครับ นี่ก็เป็นรถเครื่อง รถจักรยานยนต์ที่ผม ขี่มา เล่นแถวริมแม่น้ำโขงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ ริมแม่น้ำโขง ของเทศบาลจังหวัดหนองคายนะครับ นี่ครับเป็นพญานาค มีรูปพญานาค เป็นพญานาค สเตนเลสนะครับซึ่งทำมาจากสเตนเลส ซึ่งผมเองก็ได้มาดูแล้วก็ โอ้เขาทำได้ดีมากนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆ นี่ นี่เป็นแผ่นสเตนเลสแล้วก็ ตัดแล้วก็เชื่อมนะครับ จึงทำได้สวยมาก นี่ก็เป็นพญานาคของ จังหวัดหนองคายนะครับ นี่ครับ เทศบาลเมือง จังหวัดหนองคาย สร้างเมื่อพศ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ นี่นะครับ ซึ่งพญานาคนี่ก็ มีความ สวยงามนะครับเพราะเป็นสเตนเลส ซึ่งฝั่งโน้นก็ เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาว บรรยากาศดีมากครับ ในช่วงหน้าหนาว บนสะพานก็มีรถวิ่งนะครับข้ามไปข้ามมาอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ครับ อากาศดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูด้านล่างนะครับ ครับผมก็จะเดินลงมาด้านล่างนะครับ ก็มาดูบรรยากาศริมแม่น้ำโขง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นทางชันมากนะครับ เดินก็ระวัง กลัวลื่น ก็มี น้องหมานะครับเดิน มาต้อนรับนะครับ ก็ซึ่งก็มาดู การปลูกผักครับ ของชาวหนองคายนะครับ ซึ่งก็มีน้องหมาวิ่งมาต้อนรับนะครับ นี่ก็บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ซึ่งจุดนี้ครับจุดจุดที่ผมถ่ายรูปอยู่นี้ก็ ยังไม่ค่อยมีคน เห็นเท่าไหร่นะครับว่าบรรยากาศของตอนเย็นๆนี่ สวยงามมากนะครับ ก็ส่วนมากแล้วก็จะไปเที่ยวกันในเมืองกันนะครับ นี่คือบรรยากาศ ของริมฝั่งโขงแท้ๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นสวนผักของชาวบ้าน นี่ฮะก็ปลูกกัน ปลูกกันไว้ตาม ริมแม่น้ำโขงนี่แหละครับ ก็จะพาดูบรรยากาศ ของริมแม่น้ำโขงนะครับ ตรงโน้นเป็น สะพานนะ ที่ผมถ่ายแล้วก็เดินลงมาเมื่อกี้นะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาว ช่วงอากาศเย็นๆห้าโมง ของวันที่ยี่สิบเก้า ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับโอ้ผมก็จำวันผิดเหมือนกัน ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ ว่าตรงนี้ก็ หาจุด ชมวิวนี้ก็ หายากนะครับจุดนี้ ก็อยาก จะให้ดูบรรยากาศ กันนะครับ ครับก็นี่ก็คือเรือของชาวบ้านนะครับ ซึ่งเขาก็ใช้เรือนี้ครับในการตกปลาหรือว่าหาปลาในตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งบรรยากาศนี่ก็อยากจะให้ทุกท่านมาดูครับ ว่าบรรยากาศนี่เป็นอย่างไร ซึ่งบนสะพานนี่สามารถเดินขึ้นไปชมได้นะครับ อยู่ข้างบนนั้นก็ยังมีคนเดินอยู่นะครับ เพราะว่า ฝั่งทางสะพานฝั่งทางโน้นนะครับ ก็จะเดินขึ้นมา สะพานแล้วก็ เดินมาขึ้นตรงตรงกลางสะพานนะฮะเขาจะไม่ให้เลย ไม่ให้ไม่ให้เลยไปฝั่งโน้นนะครับ เขาจะให้เดินขึ้นมาชมวิวตรงสะพานได้นะครับ ตอนเย็น ซึ่งจุดที่ผมถ่ายทำนี้ก็เป็น ฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับ ทางโน้นจะเป็นทางทิศตะวันออก เราจะเป็นเทศบาลเมืองจังหวัดหนองคายอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มีโอกาสที่ดีมากเลยนะเพราะว่า ก็ว่างจากงาน ที่แรกคิดว่าจะเอา เบ็ดนะฮะ มานั่งตกปลาเล่นสักหน่อยนะครับ ตอนนี้เย็นเนี่ย แต่หาเบ็ดไม่ทันนะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศของเย็นๆมาให้ดูกันนะครับ ซึ่งจุดตรงนี้ก็ ไม่ค่อยมีใครลงมากันนะครับ อนอกจาก นอกจากคนจังหวัดหนองคายแล้วก็ ไม่ค่อยมีใครหรือว่านักท่องเที่ยวจากจังหวัดนี้ลงมานะครับ จุดจุดนี้จะสวยงามมาก ฝั่งโน้นก็เป็น ฝั่งลาวนะครับ ฝั่งเวียงจันทร์ จริงๆก็ไม่ไกลนะครับ ตรงนี้เป็นจุด ใกล้ๆเองนะครับ เราเป็นฝั่งลาว ตอนนี้ก็เป็น ไฟนะฮะ เป็นสายไฟ จากประเทศลาวที่ข้ามมายังประเทศไทยนะครับ นี่เป็นสายไฟ ซึ่งจากเขื่อนไหนผมก็ไม่ทราบนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ อากาศดีมากครับ ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดหนองคายก็ลองมา ชมวิวในจุดนี้ดูนะครับ ว่าจุดนี้คือจุดที่ ผมคิดว่า สวยที่สุดแล้วครับ ของจังหวัดหนองคาย อันนี้ก็ เอามาฝากกันนะครับ ตอนนี้รถไฟกำลังวิ่งข้ามสะพาน มาแล้วนะครับ มาจากฝั่งลาวนั่นคือรถไฟนะครับ ขบวนรถไฟของ จังหวัดหนองคายนะครับ ระหว่างประเทศนะครับ วิ่งมาจากฝั่งลาวนะครับ